สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะสำหรับหน่วยนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันในเรื่องของการวัดความยาวนั่นเองนะคะ สอนโดยนางสาว Orathai Jaiprot หรือคุณครูเฟิร์นนั่นเองนะคะสำหรับในเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นั้นเป็นเรื่องอะไร เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยค่ะค่ะสำหรับเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นั้นก็คือเรื่องการเปรียบเทียบความยาวของสิ่งต่างๆนั่นเองนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเรียนพร้อมๆกันเลยค่ะ คุณครูกำหนดให้เป็นรูปดินสอสองแท่งนะคะ ได้แก่แท่งสีเขียวและสีชมพูนะคะ คุณครูอยากทราบว่าดินสอแท่งไหนนะคะที่มีความยาวมากกว่ากันนั่นเองอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ คุณครูวางดินสอในแนวเดียวกันนะคะ เห็นไหมโดยคุณครูวางให้ดินสอนะคะ ปลายดินสอฝั่งนี้กับปลายดินสอฝั่งนี้นะคะ มันอยู่ในระดับเท่ากันเห็นไหมคะอ่ะแล้วเราจึงมาเปรียบเทียบอีกฝั่งหนึ่งก็คือปลายดินสอฝั่งนี้นั่นเอง เราจึงจะทราบว่าดินสอแท่งไหนนะคะที่ยาวกว่ากันซึ่งการเปรียบเทียบความยาวของสิ่งต่างๆนะคะ ต้องวางสิ่งของให้ปลายอีกข้างหนึ่งนะคะ เสมอกัน และเราจึงไปเปรียบเทียบกับปลายอีกข้างหนึ่งนั่นเอง เห็นไหมคะ เราวางฝั่งนี้ให้มันเสมอกัน นั่นก็คือตรงบริเวณยางลบนะคะ ให้มันเสมอกัน และเราจึงมาเปรียบเทียบอีกฝั่งหนึ่งนั่นเอง เห็นไหมคะ ดังนั้นเราจึงทราบได้เลยว่าดินสอสองแท่งนี้ สีไหนเอ่ยที่ยาวกว่า สีเขียวนั่นเองนะคะ และสีที่สั้นกว่านั่นก็คือสีชมพูนั่นเองค่ะอ่ะ ต่อไปนะคะเป็นแถบกระดาษสีนั่นเองนะคะ สีฟ้าและแถบกระดาษสีส้มนั่นเอง คุณครูวางให้มันเสมอกันนะคะ ในฝั่งนี้ และเราจะไปเปรียบเทียบกันในอีกฝั่งหนึ่งนั่นก็คือฝั่งนี้ เห็นไหมคะว่ากระดาษสีฟ้าและกระดาษสีส้มทำไมกันเอ่ย เท่ากันเลยใช่ไหมคะ กระดาษสีฟ้ายาวเท่ากับกระดาษสีส้มเลย หรือแถบกระดาษสีฟ้านะคะ และแถบกระดาษสีส้มยาวทำไมกัน เท่ากันนั่นเองนะคะอ่ะต่อมานะคะ คุณครูกำหนดให้นักเรียนเปรียบเทียบไม้บรรทัดสองอันนี้นะคะ โดยอีกฝั่งหนึ่งให้เราวางไม้บรรทัดนะคะ ให้เท่ากัน เห็นไหมคะเราจึงมาเปรียบเทียบอีกฝั่งหนึ่งนั่นก็คือฝั่งนี้นั่นเองอ่ะไม้บรรทัดอันแรกนะคะ ยาวสุดแค่นี้ และอีกอันนึงนะคะ ยาวสุดถึงนี่เลยค่ะ ดังนั้นเราจึงสรุปได้เลยว่าไม้บรรทัดสีส้มทำไมคะ สั้นกว่าไม้บรรทัดสีฟ้าหรือไม้บรรทัดสีฟ้านะคะทำไมเอ่ย ยาวกว่าไม้บรรทัดสีส้มนั่นเอง อ่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาเปรียบเทียบรีโมทโทรทัศน์และรีโมทแอร์กันนะคะ ฝั่งนี้ให้เราวางให้มันเท่ากันนะคะ และเราจึงมาเปรียบเทียบความยาวในฝั่งนี้กันนะคะอ่ะ ตรงบริเวณนี้นะคะคือความยาวของรีโมทโทรทัศน์นั่นเอง และตรงบริเวณนี้นะคะคือความยาวของรีโมทแอร์อ่ะ เห็นไหมคะว่ารีโมทโทรทัศน์ทำไมกว่ารีโมทแอร์ยาวกว่ารีโมทแอร์นั่นเอง หรือรีโมทแอร์ทำไมกว่าคะ สั้นกว่ารีโมทโทรทัศน์นั่นเองอ่ะ ต่อมานะคะเราจะมาเปรียบเทียบความสูงกันนะคะ ของนิดและปอนะคะอ่ะ ตรงบริเวณนี้คือความสูงของนิดนะคะ และตรงบริเวณนี้คือความสูงของปอนะคะ เห็นไหมคะว่าปอสูงกว่านิด ถูกต้องไหมคะ หรือว่านิดเนี่ยทำไมกว่าปอ เตี้ยกว่าปอนั่นเองนะคะ ซึ่งการเปรียบเทียบความสูงของสิ่งต่างๆ โดยตรงนะคะ ปลายข้างหนึ่งของสิ่งนั้นต้องเริ่มที่ระดับเดียวกันนะคะ แล้วเปรียบเทียบอีกข้างหนึ่งนั่นเอง เห็นไหมคะอ่ะ เรามาดูกันต่อนะคะ เป็นรูปม้าลายและรูปยีราฟนั่นเอง ตรงบริเวณนี้คือความสูงของม้าลายนะคะ และตรงนี้นะคะคือความสูงของยีราฟ เห็นไหมคะ เราเปรียบเทียบได้เลยว่ายีราฟทำไมคะ สูงกว่าม้าลายนั่นเอง หรือม้าลายทำไมกว่าคะ เตี้ยกว่ายีราฟนั่นเองอ่ะ ลองดูกันต่อนะคะ เป็นประตูนะคะ ประตูสีน้ำตาลและประตูสีขาวนะคะ นี่คือความสูงของประตูสีน้ำตาลและประตูสีขาวนะคะ ประตูสีน้ำตาลสูงทำไมเอ่ย เท่ากับประตูสีขาวเลยเห็นไหมคะ หรือว่าประตูสีน้ำตาลและประตูสีขาวทำไมกันคะ สูงเท่ากันเลยเห็นไหมคะสำหรับในเรื่องของการเปรียบเทียบความยาวนะคะ ของสิ่งต่างๆในชั่วโมงนี้คุณครูก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปฝึกทำแบบฝึกหัดกันดูนะคะสำหรับการเรียนการสอนในวันนี้คุณครูก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้นักเรียนหยิบแบบฝึกหัดเล่มสองขึ้นมานะคะ จากนั้นเปิดไปในหน้าที่ เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ เราจะมาขึ้นบทใหม่ในบทของการวัดความยาวนะคะ ในเรื่องการเปรียบเทียบความยาวของสิ่งต่างๆนั่นเองนะคะอ่ะสำหรับในหน้านี้นะคะ มีให้ เราทำทั้งหมด สอง ข้อใหญ่นั่นเองนะคะสำหรับในข้อหนึ่งใหญ่และข้อสองใหญ่นั่นเองอ่ะเรามาดูกันทีละข้อนะคะ ในข้อหนึ่งใหญ่เขาให้ทำอย่างไรมาฟังคำสั่งกันนะคะ เขียนกากบาททับรูปสิ่งของที่ยาวกว่าหรือสูงกว่านั่นเองนะคะอ่ะให้นักเรียนพิจารณาจากรูปภาพที่เขากำหนดนะคะ มีทั้งหมด สี่ ข้อนะคะอ่ะอย่างเช่นในข้อแรกนะคะ เป็นปากกากับดินสอนะคะ ระหว่างปากกาหรือดินสออะไรที่ยาวกว่านะคะ ให้นักเรียนกากบาทไปที่ภาพภาพนั้น อ่ะภาพที่ยาวกว่าหรือสูงกว่าได้แก่ ปากกานั่นเองใช่ไหมคะ ให้เรากากบาททับลงไปในรูปของปากกาเลยนะคะอ่ะสำหรับสามข้อที่เหลือให้นักเรียนลองฝึกทำกันดูนะคะ ให้เรากากบาทนะคะ ทับรูปที่ยาวกว่าหรือสูงกว่านั่นเองค่ะอ่ะ ทีนี้เรามาดูกันในข้อที่สองใหญ่นะคะ เขียนกากบาททับรูปสิ่งของที่สั้นกว่าหรือเตี้ยกว่านั่นเองนะคะ ให้เรากากบาททับรูปที่สั้นกว่าหรือเตี้ยกว่าอ่ะ มีทั้งหมดสี่ข้อเช่นเดียวกันนะคะอ่ะดูที่ข้อแรกนะคะ เป็น เรือนั่นเองนะคะ อ่ะ เป็นเรือลำที่หนึ่งหรือลำที่สองคะที่สั้นกว่าหรือเตี้ยกว่านั่นเอง ภาพไหนคะ ภาพนี้ใช่ไหมคะ ให้เรากากบาทลงไปเลยนะคะ ในภาพที่สั้นกว่าหรือเตี้ยกว่านั่นเองสำหรับสามข้อที่เหลือให้นักเรียนลองฝึกทำกันดูนะคะสำหรับแบบฝึกหัดในหน้านี้ก็ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ลงมือทำได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ